ญาณของคุณบ่ออุดรคุณแม่หนูพินเยาวชัยให้มาอนุโมทนาสาธุการผลบุญผลทานของคณะท่านเจ้าภาพมีคุณบออนศรีคุณนาดีคุณแม่สุบินขนจันทร์คุณผู้ช่วยท่านคุณนาดีคุณยุพาพรเยาวชัยคุณคำป่อนเยาวชัยคุณนีอ่อนชุมนุมคุณพูนศักดิ์ชุมนุมคุณพ่อสายยงคุณนาดีคุณแม่พรสวรรค์คุณนาดีและเครือญาติวงว่านทั้งไกลและไกลได้เสียสละเวลามีค่าสละกำลังกายกำลังใจพร้อมโดยกำลังทรัพย์มารวมพ่อโปโมทนาสดับรับฟังพระสัทธรรมเทศนา ขอนิมนต์ครับ
บัดนี้ ก่อนสิไกลกันนี่กะบ่มีหยังแล้วสิแถมพรดอกสอนทรง อานิสงส์ส่วนนี้ให้ไปสิว่าสองทาง ให้แก่ดวงวิญญาณพ่ออุดรแม่หนูพิน เยาวชัยค่อยนี่แล้วผู้เพิ่นตายนอไป แล้วมาสาเด้อ มาเอาบุญ นอไปจาง ยังขึ้นเบิงถึงสวรรค์ เอาไปฟัน นรกให้มุนเพทาไลมา มา เอาบุญ นอไปจาง โยมเพียบานท่านผู้ ใหญ่ จ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานพันฝ่าไปคอยท่าอยู่สวรรค์ แล้วจังว่าพ่ออุดรแม่หนู พินเอ๋ ยแต่เจ้าตายน้อหายหน้า กายาเจ้าถูกไฟเผาอย่างจูจี เหลือตั้งแต่อัฐิ มีแต่หูไทยเจ้าพ่อให้มวลลูกเต่าทางบ้านได้ลำเยียง พ่ออุดรแม่หนู พินเอ้ยบัดบานเพื่อนไปให้กะยังหูตาวมา บัดบานเพื่อนไปนา กะยังหูเต้าคง บาดว่าดวงวิญญาณเจ้า จากไปลงอยู่ดาวทางใด เด แม่หนู พินพ่ออุดรเยาวชัยเอ้ยเจ้าไปหลวงนออยู่ดาวทางใด เด มิตรสิริ คอยมือนั้นมือนี้แม่นคอยแล้วกระเป๋าได้ เห็นแต่หน้าน้องอายจากพ่อแม่ไปใส่ คำแรงลง กะคงมิดลูกคิดเห็นบ่มีแล้ว แม่นเจ้าไป อยู่ใส่แล้วบ่เห็นแววบ่เห็นไง สร้างมาปาลูกเต้าไว้ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งมอง พ่ออุดรแม่หนู พินเอ้ยว่า มาสา เด้อ ว่ามาเด้อ ให้พ่อแม่มาเอาทอนเมีย ทั้งหมอนพร้อมสาดเสือ เงินคำนอพำพร้อมวิญญาณเจ้าให้เต้ามา ใน วาระเมื่อนี้ลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งกองบุญ มีพระเวรเข็นมา เอิ้นเอาดวงวิญญาณ เจ้า ว่ามา เด้อ พ่ออุดรเมนูเพียนเยาวาใช่เอ้ยให้พ่อแม่มากินข้าว ในพระเวนลูกหลานเจ้าได้ตกแต่งมีทั้งแกงอ้อมต้มหวานส้มคู่สุเนว ว่ามาสาเด้อ คันแม่นอยู่ภาคพื้นให้เจ้าไว้ขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่ ลาบที่บุญอยู่ทางพี่ทอละนี้ อยู่ใต้ไข่ประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณพ่ออุดรไข่นี้ทรงเอาดวงวิญญาณแม่อยู่พินไข่นี้ให้เล่า ฝ่าวว่าเต้ามา แล้วจังว่ามาสาเด้อ คันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาสัมมาเด้อ คันเดือนดำให้เจ้าขี่มาพาย กายน้ำนอนมาไว้เออ ไว้ พ่ออุดรแม่อยู่พินเอ้ย ขันเจ้า มา แต่ทิศใต้อย่าข้าพื้นแผ่นดิน มือนี่ญาติพี่น้องทวินห่วงอาวรณ์หา ญาติกาวงวานกะเล่าขานเพียงพร้อมว่ามาสา เดิม เยอะ ให้ เจ้า มา ตามเสียงนอของของ งานสลองของเตทรงเสียงของดังมงมงหอดคุ้มเหนือคุ้มใต้ได้ยิน แล้วให้เต้ามา แล้วจังว่าสา ธุ ว่าสาธุ สาธุ เด้อ เยอะ ถ้า หากมีชาติหน้าอนาคตชาติใหม่ ให้ได้มาพบพ่อนั้นมารวมห่วมสกุล สำหรับชาตินี้นั้นก็ได้ห่วมสกุลกวกพญากรรมเพิ่นย่อโยกจากไปนอไกล แล้ว ขอให้ มี ยันแก้วมารับเอาดวงวิญญาณให้นำส่วนให้ นำส่งขึ้นสวรรค์ทองไป โยงพุนลาเด้อ ท่านเอ๋ยอย่ามี เศร้า ว่าเก่ามองสันดอกนาศรัทธา เอ๋
ขออำนาจพระไตรรัตน์ในชาติลาเดชเทวาทุกเทศวิเศษสรรขอญาติโยมจงอายุลุยาวนานโศกภัยมารหมดสิ้นสมจินดาจงก้าวล่วงเวรผองเป็นทองยุคเนราชทุกเนราชภัยให้สุขาเนราชโรคสุขเกษมเปรมปรีดาสิ่งปราดมาให้สมหวังอย่างเร็วพลันจตุธรรมในปราสาทไม่ขาดเขินจงจำเริญแก่ญาติโยมร่มโพไซคืออายุวันนะสุขะพละชัยขอให้ได้ตลอดกาลนิรันดร์เทินเทศนาวาสานิเอวังก็มีด้วยประการฉนี้แล ตั้งใจรับ